สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับโค้ชอ๊อฟฟี่สตรีสายสตรอง วันนี้นะคะอ๊อฟจะมาบอกวิธีที่ใครหลายๆคนมองข้ามนะคะ คือการปิดกั้นแท็กนั่นเอง ทำไมเราจะต้องปิดแท็กคะ เพราะว่า Facebook นะคะ หลายคนเนี่ยมี Facebook เพื่อเอาไว้สร้างตัวตนใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะมีไว้นะคะ เพื่อขายสินค้า เพราะฉะนั้นหน้าร้านเรามันไม่ควรรกนะคะ ไปด้วยของของคนอื่นที่เอามาวางหน้าร้าน แต่ถ้าเกิดว่าจะมีการวางนะคะ ก็ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพหรือมีโพสต์นะ เป็นโพสต์ที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะ หลายคนไม่รู้ตัวเลยว่าเวลามีเพื่อนแท็กมานะคะ บางครั้งนะ บางคนนะคะ แต่ละวันเนี่ย โอ้โห แทบไม่ได้โพสต์อะไรเลย พอมีคนแท็กมานะคะ ยิ่งคนที่เป็นแม่ทีมเนาะ มีลูกทีมแท็กมาเยอะมากๆ เป็น 10-20 คนนะคะ วันหนึ่งไม่เห็นโพสต์ของตัวเองเลยนะคะ วิธีการนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยมี การโพสต์ การทำเนื้องานที่มีคุณภาพ เราควรจะปิดกั้นแท็กนะคะ อย่างของออฟนะคะ ที่มีการ โพสต์แชร์อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะ ออฟก็จะเอาโพสต์ของด้วยความที่ลูกทีมเยอะเนาะ มี 400-500 คนนะคะ ก็จะแชร์โพสต์นะคะ เป็นบางครั้งบางคราว หรือโพสต์ไหนที่รู้สึกว่ามันดึงดูดนะ โพสต์ที่มันเป็นผลลัพธ์นะ โพสต์ไหนที่มันมีคุณภาพนะคะ ก็จะแชร์ออกมานะคะ ไม่ใช่ว่าแต่ละคนทำงานไม่ดีนะ แต่ละคนทำงานดีมาก แต่ว่าตัวแทนเยอะนะคะ ก็ต้องเลือกที่จะอยากจะเอาอะไรมาโพสต์นะคะ บนหน้า Facebook เรา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องปิดกั้นแท็กนั่นเองนะคะเรามาดูวิธีการนะคะ ปิดแท็ก อันดับแรกนะคะ เราไปที่แอป Facebook นะคะ เข้ามาที่หน้าที่เป็นหน้าฟีดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปกดที่ 3 ขีดนะคะ มุมขวาบนนะคะ กดที่ 3 ขีดมุมขวาบนตรงนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่าง เราจะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว คลิกเลยค่ะนะคะ แล้วก็กดคำว่าการตั้งค่านะคะ เราจะมาเจอหน้านี้นะคะ จำไว้เลย ถ้ากดเกินนะคะ หน้ามันจะคล้ายๆกัน แล้วมันจะหาไม่เจองงมากๆนะคะ จำไว้ที่มาเจอหน้าที่มีคำว่าการตั้งค่าบัญชีอยู่บนสุดนะคะ แล้วเราเลื่อนลงมานะคะเลื่อนลงมานะคะ จนมาเจอในหัวข้อความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็เลือกมาที่โปรไฟล์และการแท็กนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกตั้งค่านะคะว่าให้ใครแท็กเราได้หรือแท็กแล้วมีใครเห็นได้บ้างนะคะ ก็เข้าไปอ่านดูอยากจะให้ใครเห็นนะคะ ก็ตั้งค่าแบบนั้นนะคะ อย่างออฟเองนะ ใครสามารถโพสต์บนโปรไฟล์ของคุณได้บ้างนะคะ ออฟไม่ให้ใครโพสต์เนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบ เจตนาไม่ดีนะ หรือบางคนอาจจะยินดีที่รับแอดนะ ซึ่งบางทีมันไม่ได้สร้างความเป็นมืออาชีพ ไม่ได้เอาง่ายๆโพสต์ไปแล้วมันไม่ได้ทำให้เราได้เงินน่ะใช่ไหม เราไม่ได้รังเกียจใคร แต่ว่า เราก็ไม่อนุญาตให้ใครโพสต์นะคะเราก็เห็นเฉพาะเรานะคะ เราก็สมมติไปตั้งค่า เราก็กดนะคะ แล้วก็กดเฉพาะฉันนะคะ ให้มันติ๊กถูกนะคะ ใครสามารถเห็นสิ่งที่ผู้อื่นโพสต์ในข้อมูลส่วนตัวของคุณได้บ้าง ก็เฉพาะฉันนะคะ อนุญาตให้คนอื่นแชร์โพสต์ของคุณไปยังสตอรี่ตนเองหรือไม่ บางทีอาจจะเป็นรูปโป๊รูปอะไรไม่ใช่โป๊ รูปแบบว่าวับๆแวมๆแซ่บๆเราก็อยากจะมีแบบเฉพาะเฟซของเราไม่อยากให้ใครแชร์ไปเนาะบางทีบางคนเจตนาไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะมาดูหัวข้อการแท็กนะคะใครสามารถเห็นโพสต์ที่คุณถูกแท็กบ้างเช่นมีลูกทีมแท็กเราใครบ้างนะคะที่จะเห็นโพสต์ของเราก็ตั้งค่าไว้เฉพาะฉันนะคะแต่ถ้าเราเปิดเป็น auto นะก็จะมีคนที่เป็นเพื่อนกับเรานะคะไม่ใช่ auto พูดผิดเปิดเป็นทุกคนนะหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะคนที่เป็นเพื่อนหรือคนที่ถูกเราตั้งค่าเนี่ยเขาก็จะมองเห็นนะคะเวลาลูกทีมเราแท็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนแท็กเนาะแต่จะไม่ถ้าเข้ามาดูไทม์ไลน์แล้วมันจะไม่เห็นนะคะในไทม์ไลน์ของตัวเราเองอะนะคะในโปรไฟล์เรานะคะอ่ะก็ไปตั้งค่าแล้วเมื่อมีคนแท็กคุณในโพสต์คุณต้องการให้ใครเห็นโพสต์นั้นได้ค่ะกลุ่มนั้นยังไม่สามารถมองเห็นก็แล้วแต่ค่ะไปตรวจสอบเอาเองนะคะนะคะไปตรวจสอบไปดูไปเช็คเอาเองนะคะนี่แหละค่ะคือวิธีการนะคะปิดแท็กเพื่อทำให้ Facebook ของคุณเนี่ยเป็น Facebook ที่มีคุณภาพไม่เป็น Facebook ขยะนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ